สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ เบิ่งเบื้องหลังความเป็นอยู่ของอีสานบ่เจ้า แบบคนต้นทุนต่ำ แบบจริงๆ เลยแหละ แบบบ่ปิดบ่บังนะครับ ที่ไอ้จังซี่ส่วนมากคนสิบ่กล้าเปิดบ่กล้าเผย อีสานบ่เจ้าเปิดครับ เปิดแบบแปนๆ หน้ากากบ่ต้องใส่ บ่มีใส่หน้ากากหากันเลยพี่น้อง ถอดหน้ากากออกเรียบ ไปครับ นี่คือโตบ้านของอีสานบ่เจ้าเนาะครับ อีสานบ่เจ้าเกิดบ้านหลังนี้ บ้านสองชั้นยกสูง ยกสูงสองชั้น <laughs> เบิ่งเด้อพี่น้อง ทุกซอกทุกมุมอีสานบ่เจ้าสิให้พี่น้องได้เบิ่งเลย ให้พี่น้องได้เห็นเลย นี่ก็ทางเข้า ทางเข้าไปด้านในเนาะพี่น้อง นี่อีแม่สินอนนี่เนาะพี่น้อง เปิดเข้ามาอีแม่ก็สินอนนี่ กางมุ้ง ใส่มุ้งอยู่คือเก่า นี่คือหม่องอีแม่นอน นี่ก็สิเป็นบันไดขึ้นเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งด้านบนเนาะพี่น้อง ข้าวบ่ได้เฮ็ดเด้อพี่น้อง ซื้อเอา ตันละ 14,000 นี่ซื้อมาเมื่อเดือนที่แล้วเนาะ นี่คือข้าว ข้าวซื้อกิน ย่างขึ้นไปด้านบนพี่น้อง <laughs> บ่มีหยังครับ เบิ่ง <laughs> เบิ่งได้เลย เมื่อคืนนี่อีสานบ่เจ้ากับลูกกับเมียสินอนนี่ กางมุ้งครับ มุ้งสายบัว มุ้งธรรมดาบ้านเฮาเนาะ ก็สิโล่ง โล่งเตียน พี่ใหญ่ก็สินอนมุ้งนั่น ในถึงบ้านนี่บ่มีทรัพย์สินที่มีมูลค่าอหย่างนะพี่น้อง บอกไว้เลย นี่ก็ห้องว่างๆ บ่มีหยัง นี่พี่ใหญ่สินอนนี่เนาะพี่น้อง พี่ใหญ่ ห้องนี้ก็บ่มีหยัง ฮก นี่คือสภาพของบ้านอีสานบ่เจ้า นี่คือห้องน้ำพี่น้อง เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่ง เปิดเข้าไป ห้องน้ำยังคือเก่า ใส่แบบนั่งย่องๆ เนาะ บ่มีชักโครกชักโครก นี่ก็อ่างน้ำไว้อาบ บัดที่นี่ออกไปเบิ่งห้องครัวพี่น้อง นี่คือห้องครัว บ่มีหยังพัฒนาบ่มีหยังอัปเดต อยู่จั่งใดจั่งซั้นตั้งแต่อีสานบ่เจ้าเป็นเด็กน้อยจั่งซี้เลยพี่น้อง เตายังใช้ original ฟืนยังใช้ไม้คือเก่าพี่น้องเนาะนี่คือสภาพของตามที่เห็นเลยพี่น้อง นี่คือหม่องเฮ็ดกินห้องครัวอย่าบ่ว่าอีสานบ่เจ้าบ่มีกระทั่งเตาแก๊สนี่คือเตาแก๊สเนาะมันเคยมีพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ตามสภาพที่เห็น ตู้กับข้าวบ่มีซ้ำนี่ครับ กินข้าวเหนียวครับ นี่คือกองข้าวเนาะความเป็นจริงของโตอีสานบ่เจ้า บางคนสิถามว่าทำงานราชการนี่ คือบ่เฮ็ดให้แม่ได้อยู่สำบายแน่ คือบ่เฮ็ดให้บ้านมันดีแน่ บางคนสิถามนะพี่น้องอีสานบ่เจ้าตอบได้เลยว่า อยากมีครับ อยากมีอยากเฮ็ด แต่ว่าก็เฮาก็จังว่าแหละ มันก็บ่ได้เลิศเลอ perfect คือผู้ใดน่ะ ถึงสิรับราชการก็บ่ได้เลิศเลอ perfect เนาะความสามารถเฮามันมีส่ำนี้ก็บ่ได้ว่าผู้ใดดอก เพียงแต่ว่าความสามารถเฮามันน้อยเองเนาะนี่แหละครับ แม่แม่แม่
โอ้ยาเส้นจะหล่นจากปาก
กินข้าวแล้วไป
กินแล้ว
อ๋อ กินกับอีหยังอ่ะ
กินกับแกงหมูกับ
โอ้แกงอีหยังบ่รู้จัก ต้มจืดแซ่บบ่ล่ะกินข้าวอ่ะ
ข้าพเจ้าก็คือเบิก
อ๋อแซ่บบ่แซ่บก็กินเบิดอ๋อเอากินเบิด เจ้าอายุเท่าไหร่แล้วแม่
อายุก็70
<laughs> มันสิ70ดูแท้สิเว้าอดีตให้ฟังจักหน่อยเด้อพี่น้อง อดีตบ่อยากจำดอก แต่ว่ามันลืมบ่ลง อีสานบ่เจ้าเป็นคนบ่มีหมู่เนาะ ย้อนความจน จนหลายจนหมู่บ่อยากคบ ไปคบไผก็บ่ได้ เขาไล่หนีเบิด เป็นความจำที่น้อยเนื้อต่ำใจเจ้าของมาตั้งแต่เกิด เฮาพื้นฐานชีวิต หรือว่าต้นทุนชีวิตเฮามันมาต่ำ แม่ แม่ บ๊ายบายดิแม่ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ก็
นั่นก็คือความเป็นอยู่ของคนรับราชการแบบต้นทุนต่ำ ความสามารถมันน้อย แต่กะยืนยันได้ว่าครอบครัวอีสานบ่เจ้ามีความสุขแบบตามอัตภาพนะพี่น้องนะ <laughs> นี่คือชีวิตที่ยืนหยัดมาด้วยลำแข้งเจ้าของ สวัสดีครับ